Mark Cuban จากเด็กขายถุงขยะสู่มหาเศรษฐีแสนล้าน เมื่อพูดถึงวงการอาหาร หลายคนที่รู้จักกอร์ดอนแรมซี่จะรู้ว่าเขานั้นเป็นชายที่เต็มไปด้วยความเกรี้ยวกราด แต่ว่าฝีไม้ลายมือและก็ความอัจฉริยะด้านอาหารของเขา ก็ไม่มีใครเถียงเหมือนกันว่าเปี่ยมไปด้วยคุณภาพสำหรับวงการธุรกิจเองก็มีคนหนึ่งที่บุคลิกคล้ายแรมซี่ไม่มีผิด เขาคนนั้นก็คือ Mark Cuban มหาเศรษฐีวัย 63 ปี ผู้ที่มีความเด็ดขาดกับเรื่องธุรกิจ และเป็นหนึ่งในนักลงทุนที่สร้างผลตอบแทนได้อย่างมหาศาล เขาคนนี้มีจุดเริ่มต้นเป็นเพียงแค่เด็กธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง แต่ปัจจุบันเขาได้ก้าวขึ้นมาเป็นมหาเศรษฐีแสนล้าน แล้วเรื่องราวของคิวแบนจะน่าสนใจอย่างไร ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง สนับสนุนโดยแอป Blockdit อยากได้ไอเดียใหม่ๆ ลองใช้ Blockdit Mark Cuban เกิดในเมืองพิตสเบิร์ก รัฐเพนซิลเวเนีย ประเทศสหรัฐอเมริกาในปี 1958 ค่ะ โดยคุณพ่อของเขานั้นประกอบอาชีพเป็นช่างทำเบาะรถยนต์ และแม่ของเขาก็ทำงานรับจ้างทั่วไป จุดเริ่มต้นของเส้นทางการเป็นผู้ประกอบการของคิวแบนนั้นเกิดขึ้นตอนที่เขาอายุแค่ 12 ขวบ ในขณะนั้นนะคะ เขาได้ไปขอเงินจากพ่อเพื่อที่จะซื้อรองเท้าคู่ใหม่ค่ะ แต่แทนที่จะได้รองเท้านะคะ คุณพ่อเขากลับตอบว่ารองเท้าที่เขามีเนี่ยมันดีอยู่แล้ว ไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องไปซื้อใหม่เลยแต่ถ้าอยากได้คู่ใหม่จริงๆเนี่ยก็ให้เขาทำงานเก็บเงินซื้อเอง คำพูดของคุณพ่อเขาค่ะทำให้คิวแบนนั้นเกิดแรงบันดาลใจว่างั้นลองหาเงินซื้อรองเท้าด้วยตัวเองสักครั้งหนึ่ง เขาก็เลยลองทำธุรกิจแรกในชีวิตนะคะ ก็คือการขายถุงขยะ ไอเดียของเขาในตอนนั้นนะคะก็คือซื้อสินค้าราคาส่งมาขายในราคาปลีกค่ะโดยคิวแบนนั้นนะคะเริ่มจากไปซื้อถุงขยะชุดใหญ่มาในราคา100 บาทค่ะ แล้วก็ขายได้ทั้งเซ็ตเนี่ยประมาณ 200 จากต้นทุน100สำหรับวิธีการขายของเขานะคะก็คือจะเดินเคาะขายตามเพื่อนบ้านค่ะ รอบๆบ้านเขาเนี่ยแหละค่ะ แล้วเวลาที่เขาขายเนี่ยเขาจะใช้วิธีการนำ pain point ที่คนเนี่ยมีกับเรื่องของถุงขยะเนี่ยนะคะ มาเป็นตัวกระตุ้นให้ผู้คนอยากซื้อ เช่น อธิบายข้อเสียต่างๆ นานาเลยว่าการไม่มีถุงขยะเนี่ยมันลำบากขนาดไหน ฉันซื้อกับเขาเลยเนี่ยสะดวกที่สุดนะคะ จากธุรกิจนี้เองค่ะ ก็เลยทำให้คุณ Mark Cuban เนี่ยนะคะ รู้สึกว่าตกหลุมรักการทำธุรกิจอย่างมาก เพราะเขารู้สึกว่านอกจากมันจะทำเงินให้เขาได้แล้วเนี่ยเขายังสนุกทุกครั้งกับการที่เขาได้ขายของอีกด้วย นั่นก็เลยทำให้คุณ Mark Cuban ในวัยเด็กนะคะ ค่อนข้างหาเงินเก่งค่ะซึ่งนอกจากขายถุงขยะแล้วนะคะ เขาก็ขยับมาขายของสะสมต่างๆ อย่างเช่นพวกสแตมป์หรือว่าเหรียญต่างๆด้วย ในเวลาต่อมาค่ะ มีเหตุการณ์หนึ่งนะคะ ก็คือบริษัทสำนักพิมพ์ท้องถิ่นของเมืองที่คิวแบนอาศัยอยู่เนี่ย เขาโดนพนักงานประท้วงหยุดงาน จนต้องหยุดส่งหนังสือพิมพ์ คิวแบนนะคะ ก็เลยได้ใช้เหตุการณ์นี้เป็นโอกาสทองของเขาค่ะ เพราะเขาเนี่ยรู้ว่านิสัยของคนส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ มักจะชอบเสพแล้วก็ติดตามเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในโลกนี้ เมื่อ บริษัทท้องถิ่นนั้นหยุดส่งหนังสือพิมพ์เนี่ยจะทำให้คนเนี่ยมีความต้องการที่จะอยากรู้ข่าวสารขึ้นมากเลยเขาก็เลยตัดสินใจออกเดินทางไปยังเมืองอื่นค่ะเพื่อที่จะซื้อหนังสือพิมพ์แล้วก็กลับมาวางขายในเมืองและเหตุการณ์นั้นเองก็ทำให้เขาเนี่ยสามารถสร้างเงินก้อนใหญ่ให้กับตัวเองอีกครั้งนะคะแม้กระทั่งช่วงที่เขาเนี่ยเรียนมหาวิทยาลัยแล้วค่ะ Mark Cuban เองนะคะก็ยังเลือกที่จะประกอบธุรกิจไปด้วยเสมอเขาและเพื่อนๆนะคะได้เช่าบาร์ใกล้ๆมหาวิทยาลัยค่ะเพื่อที่จะทำธุรกิจจัดงานปาร์ตี้ซึ่งก็ได้รับผลตอบรับที่ดีมากจนทำให้ในที่สุดเนี่ยเขาสามารถซื้อบาร์ที่เขาเช่าเนี่ยมาเป็นของตัวเองได้นะคะแล้วก็เมื่อเรียนจบค่ะคิวแบนก็เลือกกลับมาบ้านเกิดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทำงานที่ธนาคารแห่งหนึ่งแต่ในเวลาต่อมานะคะเขาก็คิดว่าเมืองนี้เนี่ยน่าจะเล็กเกินกว่าที่จะทำให้เขาได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเขาก็เลยตัดสินใจลาออกแล้วก็ย้ายชีวิตไปอยู่ที่เมืองดัลลัสที่เท็กซัสแทนนะคะต้องบอกว่าช่วงแรกของเขาเนี่ยไม่ได้โรยไปด้วยกลีบกุหลาบอย่างที่เขาคาดหวังไว้ค่ะเพราะคิวแบนเองนะคะในเวลานั้นเนี่ยต้องทำงานเป็นบาร์เทนเดอร์เพื่อประทังชีวิตในแต่ละวันแล้วก็อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์กับเพื่อนๆอีก5คนเพื่อที่จะเก็บตังค์นะคะแต่แล้วในที่สุดเนี่ยเขาก็ได้รับโอกาสค่ะเมื่อ Your Business Software บริษัทซอฟต์แวร์เนี่ยนะคะรับเขาเข้าทำงานในตำแหน่งพนักงานขายซึ่งก็อย่างที่บอกไปตอนแรกนะคะว่าคิวแบนเนี่ยเขาถนัดเรื่องของ skill การขายของอยู่แล้วแต่ต้องบอกว่าเขาเนี่ยไม่มีทักษะอะไรเกี่ยวกับเรื่องของคอมพิวเตอร์เลยนะคะ Mark Cuban ได้ใช้ความพยายามในการเรียนรู้ค่ะหากเขาไม่รู้อะไรเนี่ยเขาก็จะไปหาจนเขาเข้าใจในสิ่งนั้นนะคะเพื่อที่จะมาขายของได้ดีมากยิ่งขึ้นและคิวแบนนะคะยังเคยได้เล่าอีกค่ะว่าแม้จะกลับมาถึงที่พักดึกดื่นแค่ไหนนะคะเขาก็ต้องอ่านหนังสืออยู่เสมอและแม้กระทั่งที่ทำงานนะคะเขาก็จะหาเวลาในการเรียนรู้คอมพิวเตอร์อย่างเต็มที่และจากความพยายามในครั้งนี้เองค่ะที่ทำให้ตัวเขาเองเนี่ยมีความรู้ความเชี่ยวชาญมากขึ้นลูกค้าหลายรายเนี่ยก็เลยเชื่อใจในตัวเขานะคะจนเขานั้นสามารถสร้างยอดขายได้มหาศาลในขณะที่ทุกอย่างกำลังไปได้ดีนะคะแต่บริษัทที่เขาทำงานอยู่เนี่ยกลับไล่คิวแบนออกบริษัทนั้นมองว่าคิวแบนเนี่ยกำลังสะสมลูกค้าเป็นของตัวเองมากเกินไปซึ่งคิวแบนเองเนี่ยก็ได้ยืนยันนะคะว่าเขาไม่ได้อยากจะขโมยลูกค้ามาเป็นของตัวเองเขาเพียงแค่อยากช่วยเพิ่มยอดขายให้กับบริษัทเท่านั้นเองแต่พอเหตุการณ์เป็นแบบนี้เนี่ยนะคะหลังจากที่คิวแบนถูกไล่ออกเนี่ยเขาก็เลยมีความแค้นนิดนึงค่ะอยากจะเอาคืนบริษัทที่ชื่อ Your Business Software นะคะเลยเปิดบริษัทของตัวเองค่ะชื่อว่า Micro Solutions ขึ้นมาเพื่อที่จะจัดจำหน่ายซอฟต์แวร์และบริการให้คำปรึกษาด้านคอมพิวเตอร์โดยในเวลานั้นนะคะเขาเนี่ยสามารถสร้างรายได้ต่อปีสูงสุดถึง980ล้านบาทซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยก็คือลูกค้าเก่าจากบริษัทที่ไล่เขาออกมาเนี่ยแหละค่ะหลังจากที่เขาทำธุรกิจขายซอฟต์แวร์มาสักพักนะคะเขาก็ตัดสินใจขายธุรกิจนี้ออกไปในปี 1990 ค่ะตอนนั้นเขาก็ได้เงินมาประมาณ 200 ล้านบาทนะคะ ตอนแรกเนี่ยเขา plan ว่าเขาอยากจะเกษียณจากการทำงานแล้วก็กลับไปใช้ชีวิตแบบปกติ แต่เมื่อเกษียณไปได้ไม่นานนะคะ Mark Cuban กลับรู้สึกเบื่อแล้วก็คิดถึงการทำงานอีกครั้ง เขาจึงเริ่มมองหาโอกาสการทำธุรกิจใหม่ แล้วก็ได้พบเข้ากับ AudioNet ซึ่งเป็นบริการ stream การแข่งขันกีฬา ที่มีผู้ก่อตั้งคือคริสโตเฟอร์ เจียบ คิวแบนนั้นมองว่าบริการลักษณะนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ใครๆก็น่าจะต้องการ เพราะแม้กระทั่งตัวเขาเองเนี่ยเขายังอยากดูการแข่งขันกีฬาแบบนี้เลยนะคะ เขาก็เลยตัดสินใจให้เงินสนับสนุนไปและเมื่อ AudioNet เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเนี่ยก็ต้องบอกว่าบริษัทแห่งนี้ก็ได้ผลตอบรับที่ดีอย่างที่ Cuban คาดการไว้เลยทำให้เวลาต่อมาเนี่ยนะคะ Cuban เขาก็ตัดสินใจขอซื้อหุ้นจากคุณคริสโตเฟอร์ผู้ก่อตั้ง จนกลายมาเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ แล้วก็ได้เปลี่ยนชื่อบริษัทจาก AudioNet เป็น broadcast.com นั่นเอง หลังจากนั้นไม่นานนะคะ บริษัทนี้ก็ได้ทำการ IPO ค่ะ แล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมาก เพราะว่าราคาหุ้นของ broadcast.com เนี่ยพุ่งขึ้นในวันแรกเกือบ 300% และแน่นอนว่านั่นทำให้ผู้ถือหุ้นรายใหญ่อย่าง Mark Cuban นั้นร่ำรวยอย่างก้าวกระโดดเลยทีเดียว และสิ่งที่ทำให้คิวแบนนั้นรวยเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลอีกอย่างหนึ่งก็คือการเข้ามาซื้อกิจการนี้ของ Yahoo ค่ะ โดยเป็นการเข้าซื้อด้วยวิธี swap หุ้นหรือว่าแลกหุ้นกันนะคะซึ่ง Cuban เองเนี่ยพอ swap หุ้นกับ Yahoo เขาก็เลยได้กลายเป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้น Yahoo ด้วย แต่หลังจากที่ Cuban นั้นได้รับหุ้นมาแล้วนะคะ เขาก็เริ่มเล็งเห็นแล้วล่ะค่ะว่าอุตสาหกรรมเทคโนโลยีนั้นกำลังจะเกิดฟองสบู่ แต่การที่เขาแลกหุ้นกับ Yahoo มาเนี่ยนะคะ ยังติดเงื่อนไขว่าเขาเนี่ยห้ามขายหุ้น Yahoo อยู่ เขาก็เลยไปทำประกันความเสี่ยงโดยใช้อนุพันธ์นะคะกับทาง Goldman Sachs นั่นเอง แล้วก็เป็นอย่างที่รู้กันดีค่ะว่าฟองสบู่ .com ก็เกิดขึ้นจริงๆและ Mark Cuban เองก็สามารถรอดจากวิกฤตครั้งนั้นมาได้จริงๆ และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะคะคิวแบนก็ได้มีการนำเงินที่ได้เนี่ยไปลงทุนในหลายๆธุรกิจต่อมาค่ะ และเขาเนี่ยก็ได้เข้าซื้อทีมบาสเกตบอลในดวงใจอย่าง Dallas Mavericks ด้วยมูลค่าสูงถึง 9,000 ล้านบาทอีกด้วย โดยในช่วงที่ Cuban นั้นเข้าซื้อ Dallas Mavericks นะคะ ก็เป็นช่วงที่ performance ของทีมนั้นตกต่ำอย่างมาก อัตราการชนะของทีมเนี่ยอยู่แค่เพียง 40% เท่านั้นแต่หลังจากการเข้ามาบริหารของ Cuban นะคะ ทีม Dallas Mavericks เนี่ยก็มีผลงานที่ดีขึ้น แล้วก็อัตราการชนะของทีมก็เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 69% กันเลยทีเดียว สิ่งที่ Cuban นั้นใช้สำหรับบริหารทีมนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาใช้ความเป็นแฟนคลับผสมกับความสามารถด้านธุรกิจที่เขามี อย่างเช่น ช่องทางในการสื่อสารกับผู้เล่นในทีมนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีเรื่องของการดูแลแล้วก็สนับสนุนผู้เล่นในทีมด้วยโดย Cuban นั้นจะสนับสนุนแล้วก็ดูแลสมาชิกของทีมในหลาย ๆ เรื่อง อย่างเรื่องของที่พักการเดินทาง ซึ่งจะแตกต่างจากเจ้าของทีมคนเก่าที่ดูจะไม่ค่อยให้การสนับสนุนหรือว่าดูแลดีเท่าไหร่ และนั่นก็เปรียบเหมือนว่าคิวแบนเนี่ยนะคะเรียกว่าดูแลแบบให้ใจอะค่ะ เมื่อผู้เล่นในทีมนั้นมีความสุขแล้วก็มีความเชื่อมั่นมากขึ้น ทั้งหมดนี้ก็เลยส่งผลให้การซ้อมการแข่งขันเนี่ยก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีอัตราการชนะที่เพิ่มขึ้นนั่นเอง อีกส่วนที่สำคัญนะคะคือการใช้ข้อมูลในการวิเคราะห์ค่ะ โดยคิวแบนนะคะได้มีการจ้างโรแลนด์บีชนักคณิตศาสตร์สถิติ มาเก็บข้อมูลตัวเลขต่างๆของผู้เล่นค่ะ แล้วก็นำมาวิเคราะห์ แล้วก็ใช้วางแผนกลยุทธ์สำหรับการแข่งขัน และนั่นก็ส่งผลให้ทีมนั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้วย และจากการเข้ามาบริหารของคิวแบนนะคะก็เลยทำให้ทีม Dallas Mavericks เนี่ยกลับมามีชื่อเสียงอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มีการประเมินกันนะคะว่ามูลค่าของทีมนี้ปัจจุบันเนี่ยสูงถึง 80,000 ล้านบาทกันเลยทีเดียว โดยสิ่งที่ทำให้เขามีชื่อเสียงโด่งดังเนี่ยไม่ใช่แค่ broadcast.com กับ Dallas Mavericks เท่านั้นนะคะ แต่การที่ Mark Cuban นั้นเป็นนักลงทุนที่ได้มีโอกาสนะคะอยู่ในรายการ Shark Tank ก็ทำให้ชื่อเสียงของเขาเนี่ยพุ่งทะยานอีกเช่นกัน ต้องบอกว่า Shark Tank นะคะถ้าใครเคยติดตามเนี่ยน่าจะทราบว่าเป็นรายการยอดฮิตของอเมริกา ที่เหล่าผู้ประกอบการเนี่ยได้รับโอกาสมา present ให้กับนักลงทุนฟัง ผู้ประกอบการก็จะมีเวลาในการ pitching นะคะธุรกิจของตัวเองเนี่ยให้กับกรรมการที่เป็นนักลงทุนเนี่ยนั่งฟังอยู่นะคะ แล้วก็ด้วยสไตล์การวิพากษ์วิจารณ์ธุรกิจของ Mark Cuban เองที่ต้องเรียกว่าดุดันแล้วก็ตรงไปตรงมา
To everybody who's watching, don't buy it. I'm out.
ฟังแล้วเนี่ยอาจจะรู้สึกเจ็บแสบนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เขาคอมเมนต์ออกมาเนี่ยล้วนแต่เป็นความรู้แล้วก็ข้อคิดที่ดีทั้งนั้นเลย จึงทำให้เขาเนี่ยมีแฟนคลับติดตามมากมาย ทั้งนักธุรกิจนักลงทุนรวมไปถึงคนรับชมทั่วไปนะคะ ตั้งแต่คิวแบนเนี่ยเข้าร่วมรายการ Shark Tank มาเนี่ยนะคะเขาเนี่ยเอาเงินตัวเองลงทุนไปในธุรกิจเนี่ยมากกว่า 80 บริษัทแล้ว คิดเป็นมูลค่ารวมกว่า 650 ล้านบาทค่ะนอกจากนี้นะคะเขายังได้ลงทุนในธุรกิจที่เกี่ยวกับกลุ่มบล็อกเชนแล้วก็คริปโต asset อีกด้วย อย่างเช่น OpenSea SuperRare แพลตฟอร์มซื้อขาย NFT ขนาดใหญ่ เขาก็เอาเงินของตัวเองเนี่ยลงเช่นเดียวกัน Polygon Blockchain ที่ได้รับความนิยมในช่วงที่ผ่านมา เขาก็มีส่วนหนึ่งนะคะที่ได้ลงทุนด้วย และนี่แหละค่ะก็แสดงให้เห็นว่าแม้เขาจะอายุ 60 กว่าแล้วนะคะ แต่ตัวของ Mark Cuban เองก็ไม่หยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็เปิดรับสิ่งใหม่ๆเสมอ ปัจจุบันนะคะ Mark Cuban ยังคงเป็นทั้งผู้ประกอบการแล้วก็นักลงทุนไปพร้อมๆกัน และวันนี้เนี่ยเขามีมูลค่าทรัพย์สินรวมกันกว่า 140,000 ล้านบาท ปิดท้ายด้วยคำกล่าวของ Mark Cuban ที่เคยได้พูดถึงเคล็ดลับความสำเร็จของเขาค่ะว่าสิ่งที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จนั้นเกิดขึ้นจากความพยายามค้นหาและศึกษาหาความรู้อยู่ตลอดเวลาสิ่งเหล่านี้เองที่คนส่วนใหญ่ไม่มี จึงทำให้เขาได้เปรียบในการแข่งขันอยู่เสมอ การลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรกดติดตามลงทุนแมนได้ในทุกช่องทาง เริ่มจาก Subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube ของลงทุนแมนไว้ ตอนนี้เลย